ว
มันหั่นไม่ออกอ่ะหักเลยหักเลยไหม
เรียนทำนี้ โอ้
ไป
ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teamnatta Channel นะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินปิ้งย่างกันนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ปิ้งย่างที่ร้านนะทุกคนมันเป็นปิ้งย่างที่แบบว่าเราจะทำเองกับเพื่อนที่บ้านเพื่อนซึ่งอยู่อ่างทองตอนนี้เรากำลัง อยู่ระหว่างทางกำลังไปเราจะซื้อของแล้วก็วัตถุดิบต่างๆกันที่ห้างก่อน ก็เลยนัดเจอกันที่ห้างก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปบ้านเพื่อน แต่ทุกคนมารอดูนะว่า วันนี้เราจะทำอะไรกินกันบ้างและจะได้กินไหม ยังไงทุกคนตอนนี้เราเจอเพื่อนแล้วนี่ โอเค กำลังเลือกของกันอยู่จ้า
มึงกูอยากกินเผ็ดอ่ะ เอาเผ็ดเผ็ดได้ปะ
มึงเอาหมูสับไปด้วย
เอาแยกถุงสิแม่ แยกทำไมอ่ะ นอนเนี่ย กินปะ กินไหมอ่ะ หรือซื้อหมูสามชั้นไปหั่นเลย
กินเอาไป เอาไปเอาไปเอาไปขี้เกียจหั่น นี่ไปหยิบข้าวโพดมาด้วยแล้วทำข้าวโพดปิ้ง
มือมันเยอะ
หู แต่มันเยอะอ่ะงั้นเอาอันนี้ละกัน อันนี้ดูคุ้มสุดอ่ะอะทำเนี่ยทำไก่อังกอร์อ่ะเอาไม่เอา
ไม่ใหญ่แล้วมึงได้ใหญ่แล้ว
เอาไม่เอา
ใหญ่ใหญ่จริง เดี๋ยวเอาแมวกูวิ่งก็ได้
อันนี้เป็นอะไรชีสอ่ะ
นี่
เขาดู
ไง
แต่อันนี้เขาไม่ใช่เอาไว้ทาไม่ใช่หรอ
เอ้า
กูไม่รู้ ทุกคนเคยเห็นไหมคลิปใน TikTok ที่เขาเอามาร์ชเมลโล่ไปย่างแล้วก็ที่มันดึงออกแล้วกินเขากินข้างในหรือข้างนอกนะ
กินทั้งคำเลย
ไปดูกัน
ไม่อยู่ในล็อกขนม
มีแต่แบบเนี้ย
ถ้ามึงอยากได้แบบ
แบบอันใหญ่อะ
อันใหญ่มึงต้องไปแมคโคร
ไประวังชนลม
อันนี้มันไอ้นี่ไปให้แล้ว
นี่ทุกคนจะซอสหม่าล่า กูจะกินอันนั้นน่ะ
บรอกโคลี่
ทรายกินผักกาดปะ เขาจะนับเป็นขีดใช่ปะทุกคนตอนนี้เราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันทุกคนทุกคนถึงที่ที่เราจะมานั่ง ปิ้งแล้วนี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเป็นที่นั่งโอเคแล้วก็ เป็นต้นไม้นี่อยู่บนน้ำเขาเรียกว่าอะไรอ๋ออยู่ริมน้ำ อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนตอนนี้เรากำลังจุดเตากันอยู่ กับอีแค่จุดเตาเนี่ยมันยากเย็นเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
มึงดูลมก่อนค่ะ เห็นไหม
แล้วทำไงต่อ
น้องน็อตพี่ได้แล้ว
ได้แล้วจ้าเก่งมากทุกคนลมเย็นมาก นี่ตอนนี้เราอันนี้ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้บ่ายโมง
บ่ายโมงแต่ว่าทำไมลมเย็นเวอร์ ทุกคนที่เราซื้อมา ถามว่ากินกันกี่คน
เราหยิบมาแค่นี้เองเหรอ
อ๋อ 3 คน
ช้อนส้อมมันไม่
นี่ไงทุกคนเตาปิ้ง
อันนี้วางนะ
ทุกคนคิดว่ามันจะรอดไหมอะ หรอไม่ได้เสียบไม้หรอ
เออลืม
เอาออกยัง โอ้ยเหนื่อยอะ
ไม่ต้องก็ได้
แล้วว่ากินหมูกระทะดีๆไม่ยอมกินกันนะกูงง
อุ้ยหันไม่ออกอ่ะมันหันไม่ออก
ข้าวโพด
เรียนทำดี
อ่ะหักเลยหักเลยมานี่
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยว หักก็ไม่ได้กูดูดิมันสั้นแล้ว
เห็นไหมล่ะมึงมันไหม้เพราะว่าไฟมันแรง เขาเรียกว่าอะไรอะที่ปิ้งไอที่ปิ้งอะมันอยู่ใกล้ไฟเกินอะอุ้ยเอาเห็ดออกก่อนเนาะเอาเห็ดออกก่อนเอาเห็ดออกก่อนเอาไว้ริมๆก่อนเอาไว้ริมๆก่อน
ลม เอาทุกอย่างออกก่อนแล้วก็
ใช้นี่ปะ
นี่วางริมๆนี่เลยอะไรทำอะไรอะ
เนี่ยสู่หมาล่าแล้วก็อย่างนี้
<laughs> มันเหมือนเราลำบากกันเลยอะทำไมไม่ลงไปเอาแปรงอะ
ไม่มีกูบอกว่าเราไม่มี เฮ้ยแต่มึงไปทานอย่างอื่นนะกูจะกินเห็ดย่างเนย
อย่างเงี้ยหรอ
ไม่ได้นี่
<laughs> แบบนี้เลยเหรอไม่ไหม
หมูชิ้นใหญ่ไหมล่ะ โหไส้กรอกคือ ไว้เลย ไม่สวยเลย
แสดงว่าอันนี้ก็ต้องไหม ทุกคนเราทำอันนี้ เห็นไหม เห็ดพันเบคอนนี่
มันไม่
กูงงมากนวัตกรรมอะไรแล้วข้างในคือ
แซลมอน
ปลาแซลมอนอ่ะทุกคนเอาแล้วทรายซื้อชีสมาเอาใส่ดีทรายโรยชีสดิเนี่ยโรยไปเลยเตาหมูกระทะป่ะอุ้ยอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเนี่ยทำอะไรอ่ะ
ใส่แล้วน่ะ
ยืดทีก็ติดเลย
มันยืดปะเนี่ย
ยืดทีก็ติดเลย
ยืดแต่กระทะก็คือไหม้อ่ะ
เย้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 
สวย พูดกีตาร์มันยังง่าย If you love me and you said งานไปงานใจงานใจงานไป กระจกกระจกบอกไปนะ
ตกได้
นี่ทุกคนไส้กรอกชีสยืดเดี๋ยวจะยืดให้ดูนะเราใส่ชีสลงไปแล้วอุ้ยแป๊บนึงได้ป่ะหรอ นี่เดี๋ยวกัดเลยแล้วยืด
อันนี้ตลก อันนี้ตลกรีวิวการกินไส้กรอกชีส
ยืดอยู่เส้นเดียวอะ
อ๋อเหรอ ตลกตลก
อันนี้คืออะไรคะคุณผู้ชมคะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ใครซื้อปูอัดรสช็อกโกแลตมา ว้าว ว้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย ว้าวกูจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ อุ๊ยอุ๊ยเลิศเอาอีกเลิศ
ไม่เห็น
เลิศกูงงมากหมูกระทะ หมูกระทะตอนแรกทำไมกลายเป็นแบบนี้ทุกคนมีเรือมาโบกมือเร็ว
จริงปะเนี่ยจริง
สวัสดี ฮัลโหล โหดำเหมือนกันเนอะ เป็นยังไง
อืม
หวานไหม ขม
หวานหวานมาก
อ๋อ feel หวานเนาะ
อืม
แต่ทำไมปากดำอะปาก อันนี้คือ
เฮ้ยขอใส่อะไรก่อนวะ
เห็ดพันเบคอน แล้วกินเลย
เขาใส่ผักก่อน
กินโชว์
เบคอนพันเห็ด
หม่าล่าอร่อยมาก ซันซอส
น็อตนี่พี่ไอ้นี่ไว้ให้อ่ะ
เห็ด
กูทำประกันไว้เรียบร้อย
ไม่ก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ยัง ได้
<laughs> ร้อนเหรอ คือยังอันเนี้ยทุกคนคิดว่าเป็น
ทำอาชีพอะไรมา
ทำอาชีพอะไรหนึ่ง
กับมือมา
วินมอไซค์สอง คนตามพระ เด็กอ๋อเด็กวัดสาม คนขี่ซาเล้งขน ในตลาดปลา
กูว่าสาม
มึงเหมือนทุกอย่างยกเว้นคนเดินป่า โอเคทุกคนนี่มาร์ชเมลโล่ที่เราซื้อมา
นี่เดี๋ยวเอา
เนี่ยมันต้องย่างใกล้ๆแบบนี้เห็นป้ามันถึงจะเหลืองแกวางตรงนั้นก่อนหรอปะ
ไม่
ไม่
โอ้ยโยนเลยเหมือนคุยแป๊บเดียวเอง
มึงอะทำ
ใช่พอแล้วปฏิบัติแล้วพอแล้วพอแล้ว กินเลยกินเลย react ให้มากกว่านี้ได้ปะมันเป็นยังไง
กูว่าตอนที่ย่างอะอร่อย
มันอร่อยทุกคนตอนนี้เรากำลังจะลงไปพายเรือเล่นกัน ทั้งที่แดดก็ยังร้อนอยู่ งง ซามึงเป็นคนพายนะ น็อตพี่นั่งอย่างนี้ถูกไหม
ถูกแล้ว
ต้องนั่งหันหน้าเหรอ
เพราะไม่งั้นมันจะเวลาพายมันจะกลับหลัง
ใช่ใช่โอเคทุกคนเราจะออกแล้วนะ
แล้วมึงเหมือนมึงมาเที่ยวอ่ะ
ขำอะไรอ่ะ อันนี้คือเราสนุกยัง อุ้ยทำตรงนี้ตีตรงนี้ถึงนี่ ตรงเราเล่นน้ำตรงนี้ได้เนี่ยถ้าจะเล่นอ่ะเนี่ย แต่ใครจะเล่นนะ นี่เดี๋ยวเราไปเดินให้ดูทางปลาหน่อยดีกว่า นี่ทุกคนเราจะพาไปดูปลาที่บ้านเพื่อนเลี้ยงไว้ เป็นปลาอะไรนะน็อต ปลาทับทิมนี่ทุกคนปลาทับทิมอ๋อ อันนี้ปลานิล
ใช่ปลานิลกับปลาตะเพียน
เก่งไหมล่ะ ปะ
หนอนแดงเม้งอยู่
อันนี้ปลาตาย
นี่ทุกคนเราจะมาเล่นสไลเดอร์กันโอเคมาไปก่อน โอเคสนุกมากอ้าวเนยเนมไป
ไม่ไปจ้าถือร่มอยู่
<laughs> ไป
ฝากร่มหน่อยสิ
ได้จ้ะอันนี้เรียกว่าพาร์ทเนาะ <laughs> ปล่อยมือปล่อยมือ
อ่ะ1 2 3ไป เลย ดูเยี่ยมดู
เอายัง
อ่ะหนึ่งสองสามไป
ทุกคนวันนี้เราก็เสร็จภารกิจเท่านี้แล้วเอาเลยทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่จะกลับแล้วนะวันนี้เราก็มากินอาหารแบบว่ามาพูดคุยกับเพื่อนเฉยๆอะทุกคนเพราะว่าเบื่อโควิดก็แบบว่าแวะมาบ้านเพื่อนเฉยๆมากินอะไรกันเฉยๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เราด้วยนะเราไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ <laughs>